สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับรายการ วิเคราะห์ผ่านเลนส์นะครับ ก็ มาถึง ตอนที่106แล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เอามาให้ท่านได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ เนี่ยครับ มันจะคะเข้ากัน ทั้งกุทั้งกังอิ้วทั้ง อะลาโกไนท์ นะครับ ปูนสุกที่ดันโตขึ้นมาจะคะเข้ากัน เม็ดจุดสีดำนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ พระบางขุนพรหมก็จะมีเห็นทั่วไปการแตกลาน ของพื้นผิวขององค์พระก็มีให้เห็น นะครับ และก็การยุบตัวของมวลสาร องค์นี้นะครับมันจะมีการยุบตัวที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือต้องใช้กล้องส่องนะครับ ทางด้านล่างขององค์พระจะเห็นนะครับ เนื้อของพระนะครับก็จะเป็น เนื้อที่ จะมีผงปูนเปลือกหอยที่ ผสมเยอะนะครับ ผิวพรรณวรรณะนะครับก็ จะเก่าได้อายุนะครับแล้วก็ ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลายของไม้กระดาน นะครับกดจะเห็น นะครับจะเห็นเป็นลายไม้กระดานนะครับ ผิวทางด้านหน้านะครับ ก็พระอยู่กุนะครับ คือบรรจุอยู่ในกุ พระจะค่อนข้างที่ ผิวพรรณวรรณะนะครับก็เป็นผิวพรรณของพระที่อยู่กุนะครับ พระเนี่ยเคยผ่านการทำความสะอาดมานะครับ แต่ พุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์นี่ก็เป็นพระบางขุนพรหมนะครับ ก็สากลนะฮะพิมพ์นี้สากล นะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ที่ผม ดูมานะครับ คือพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ที่ วัดระฆัง นะครับแล้วก็ พิมพ์ก็จะค่อนข้างลึกของวัดระฆังนะครับแล้วก็นี้ ผ่านการ ปั๊มพระนะครับมา แล้วก็ผ่านการ ตกแต่ง บล็อก มาหลายช่วงนะครับ จนมาถึง บางขุนพรหมเนี่ยพิมพ์เขาจะตื้นๆหน่อย นะครับแล้วก็มาตก ก็มาปั๊มพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยครับ พิมพ์เขาจะตื้นๆนะครับ แต่เขามีเอกลักษณ์พิมพ์อยู่ เอกลักษณ์พิมพ์ เดี๋ยวผมมาชี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราเจาะไปที่เนื้อผิวขององค์พระนะครับ เราจะเห็นปูนสุกขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระเนี่ย ทั่วไปนะครับ ผสมผสานกับ คราบกุนะครับ ที่ฝังอยู่บนพื้นผิวขององค์พระนะครับ เราจะเห็นไหมฮะ ตังอิ้วก็มีโชว์ขึ้นมานะครับ แต่ละพื้นที่ความเหลืองของตังอิ้วเนี่ยมันจะเป็นโทน เหลืองอ่อนเหลืองเข้ม แตกต่างกันนะครับมันจะไม่เหลืองโทนเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะมีจุดเม็ดนะครับจุดสีดำ ทั่วไป นะครับ ผิวค่อนข้างมีการวิวัฒนาการค่อนข้าง สูงนะครับ บอกเลยนะครับถ้าพระองค์นี้ไม่ทำความสะอาดนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนกว่านี้ นะครับ
รายละเอียดของ ผิวองค์พระนะครับอย่างรูปที่ผมถ่ายลงมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับอยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็ จำรายละเอียดไว้นะครับ อันนี้นะครับเวลาเราซูมนะครับ ลึกนะครับใช้ 1000x ซูมอะไรพวกนี้นะครับผิวจะเห็น แบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผิวหนึกนุ่มนะครับจะเป็น แนวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปูนสุกปูนดิบก็จะคละเคล้าอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับทั้งคราบกุ คราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับ แล้วก็มี เม็ดมุกนะครับขึ้นเป็นผื่นนะครับในบางจุดนะครับมันก็จะไม่ได้ขึ้น ทุกพื้นที่นะครับ นอกจากว่าพระองค์นั้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ชื้นแฉะ และแช่น้ำ ในเวลานานๆจริงๆนะครับถึงได้แบบว่ามีคราบนะครับเห็นไหมครับนี่ก็คือซอกรักแร้ขององค์พระนะครับ นี่แหละครับเนื้อเป็นงี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ นำรูปมาเปรียบเทียบนะครับเป็นรูป พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับกับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับก็คือองค์นี้นะครับ องค์ของผมเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับรูปภาพ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ ว่าเขามีความเหมือนของพิมพ์นะครับคือพิมพ์ก็เป็นพิมพ์สากลอยู่แล้วแต่ครั้นี้เป็นน่าจะเป็นพิมพ์เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ <coughs> นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับเป็นพระของผมนะครับซึ่ง แขน ขวานะครับขององค์พระก็จะเหมือนกับองค์นี้นะครับแขนขวาก็คือพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้วัดระฆังจะลึกหน่อยเมื่อกี้บางขุนพรหมก็คือมีการตกแต่งพิมพ์มาแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเห็นไหมครับพระเกศนะครับจะมีเหมือนกับสะบัดนะครับไปทางด้านซ้ายมือขององค์พระและก็แขนซ้ายนะครับ จะมีการ เนื้อของแขนซ้ายก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ของวัดระฆังนะครับเกศสะบัดนะครับเนื้อแขนซ้ายก็จะหายไปนะครับ นี่แหละครับ พิมพ์ที่เหมือนกันนะครับบางทีเราต้องใช้เวลาในการหา ในการดูนานๆนะครับถึงจะเจอแล้วก็ จะมีเม็ดมวลสารนะครับที่ยุบตัวนะครับแล้วเห็นไหมฮะ จะอยู่ในปกติถ้าเกิดว่ามันรูใหญ่กว่านี้ก็คือจะหลุดร่วงไปเลยนะครับแต่นี่ยังอยู่ให้เห็นนะครับยุบตัวนะครับเนื้อจะเก่าอย่างนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ
แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคลงเคงไปไม่โคลงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ 3. ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4. ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5. ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ